เอ้ยเอ้ย ฮะ ปัง I have I have ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have ซี พี ยู I have ซี พี ยู ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have ซี พี ยู I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มาแปดปีกูไม่ทำตามใครแค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไปรับสายลูกค้าอย่างเร็วหรือว่าจะตอบออนไลน์ตอนนี้พวกกู on air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใดตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจองซื้อร้านนี้เหมือนมึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับคอมึงมาแลบจากปากกูต้องสละผ่านบ้องหลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบรถเรื่องคอมพบพี่ เดินสายทั่วไทยพวกกูไปทุกที่ ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have ซี พี ยู I have ซี พี ยู ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ในวันเสาร์นะครับ I have ส่งเหมือนเดิมตามปกตินั่นเอง รามอินทราเปิดตามปกติ นครนายกเปิดนะครับ ใครอยากจะมาจัดสเปค มาจัดเองที่รามอินทราใครอยาก walk in อยากเห็นของจริง อยากเลือกสเปค อยากปรึกษานู่นนี่นั่น สามารถที่จะปรึกษาที่หน้าร้านก็ได้ หรือว่าจะปรึกษาที่แอดมินออนไลน์ก็ได้ พอพอพอปรึกษาเสร็จปุ๊บ ก็สั่งประกอบแล้วก็ไปรับเองที่รามอินทราหรือว่ารับเองนครนายกที่ผ่านมานะครับ มันมีหลากหลายช่องทางในการส่งนะครับ รับเองได้เก็บเงินปลายทางได้นะครับ ส่ง ดี เอช แอล ได้นะครับ ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต Shopee Lazada Mercular ผ่อนโดยไม่มีบัตรเครดิต เงิน Thunder Dish Shop รอทุกคนอยู่นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้พี่เปาด้วยละกัน ฝากกดไลค์กดฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วย มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ iHAVECPU ครับ ไลน์ ไอ ดี at iHAVECPU Instagram TikTok Lazada Shopee Mercular ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU นี่คือเครื่องที่จัดส่งตามปกติของวันนี้ จะเห็นว่ากล่องมันค่อนข้างใหญ่นะครับ กล่องมันค่อนข้างใหญ่คือเครื่องพร้อมจอนั่นเอง แถมเสื้อ แถมเมาส์ แถมคีย์บอร์ด แถมตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ตอนนี้ สี่ อย่างก่อน อนาคตอาจจะแถมข้าว อาจจะแถมแผ่นป้ายอะไร เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องทุกเอ่อเครื่องทุกเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องราคาเท่าไหร่ก็ตามนะครับ แถมเสื้อจาก iHAVECPU สามารถที่สามารถที่จะระบุไซส์ได้เลยว่าลูกค้านั้นอยากได้ไซส์ไหนนั่นเองนะครับ เครื่องพร้อมจออยู่ตรงนี้ครับ แพ็คอย่างดีอยู่แล้วตามสไตล์ของ iHAVECPU ตรงนี้เครื่องอย่างเดียวนะครับ กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างผมจะย้ำทุกไลฟ์นะครับว่ากล่องอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Mainboard RAM การ์ดจอ Power Storage ทุกอย่าง ลูกค้าจะได้ไปน็อตทุกตัวสาย SATA คู่มืออะไรต่างๆนานาจะได้ทั้งหมด เหมือนซื้ออะไรแล้วก็ได้กลับไปอย่างนั้นแบบครบทั้งหมดนั่นเองนะครับโอเคเนาะนี่คือประมาณนี้นะครับด้านนู้น Shopee ด้านนู้นเดี๋ยวจะมีรถไปที่กรุงเทพมหานคร หรือว่าจะมีรถไปที่ส่งตามจุดต่างๆในกรุงเทพนะครับมี on-site service อะไรต่างๆนานาคือติดปัญหาอะไรสงสัยตรงไหน ติดต่อได้ที่แฟนเพจ iHAVECPU ครับ การันตีว่าพยายามจะตอบให้ดีที่สุด ตอบให้ไวที่สุดแล้วกันนั่นเองเนาะคราวนี้เรามาโฟกัสที่เครื่องกันครับ สอง สี่ หก หก เครื่องประกอบไปด้วยเครื่องที่มีหลากหลายสเปคหลากหลายค่ายหลากหลายราคาตามที่ลูกค้าสั่งมานั่นเอง ซึ่งทุกครั้งอย่างที่ผมบอกทุกครั้ง ผมเองอาจจะไลฟ์เหมือนเหมือนเดิม แต่ว่าที่มันต่างกันคือสเปคในแต่ละวันนั้น ผมจะไลฟ์ตามที่ลูกค้าสั่งมานั่นเอง ซึ่งหมายความว่าลูกค้าสั่งยังไงผมจะเอามาไลฟ์นะครับ เครื่องนี้หนักที่สุดในวันนี้แสนสี่นะครับแสนสี่ Antec Talk อีกแล้วนะครับ Antec Talk คือเคสที่ออกแบบมาเป็นรุ่น flagship หรือว่ารุ่นเรือธงของยี่ห้อ Antec นะครับอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมแล้วตรงนี้จะลบคมทั้งหมด ตรงนี้เห็นเคสโล่งๆ มันจะมี temper glass แปะอีกทีหนึ่ง มันจะมี temper glass แปะอีกทีหนึ่งอย่างนี้เคส Antec Talk ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เหมือนไฟหน้าเห็นไหมเหมือนท้ายรถ อันนี้เหมือนข้างหน้ารถกันชนรถ ตรงนี้เหมือนหางหลังของรถพวกแบบพวกเอ่อพวกสปอร์ต ซี บี อาร์ พวกเนี้ยพวก แซด เอ็กซ์ หก อาร์ อะไร อาร์ วัน อะไรพวกเนี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้อยู่ตรงนี้นะครับ Antec Talk มันจะมีเรื่องสองสีครับดำแดงแต่ว่าอันนี้มาในโทนขาวดำนะครับ ขาวดำทั้งหมดนั่นเอง ขาวตัดกับดำ ซี พี ยู Intel ครับ Core ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค นะครับ สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค แปด Core สิบหก Thread Turbo ห้า กิก เมนบอร์ด ASUS Prime แซด ห้าเก้าศูนย์ พี รองรับ Aura Sync RAM สามสิบสอง กิกครับ RAM สามสิบสอง กิก จาก เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด นะครับ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ สิบหก กิก สอง กล่อง ใส่ สี่ ตัว สามสิบสอง กิก การ์ดจอ เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด เช่นเดียวกันคือตัว GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ Ti RAM สิบสอง กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับ Power Supply เป็นสีขาว Corsair อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ แปดสิบ plus Gold ประกัน สิบ ปี ถอดสายได้หมดทุกเส้นนะครับ ถอดสายได้หมดทุกเส้น Windows สิบ Pro แท้ตรงนี้บอกได้นะครับ Storage เป็น ดับเบิลยู ดี Black ครับ หนึ่ง เทราไบต์ Gen โฟร์ Read Speed สามพันหกร้อย เมกครับ ใครอยากได้แรงกว่านี้ นี่คือ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี ใครอยากได้แรงกว่านี้ไป เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro อะไรประมาณนี้ ชุดน้ำ ระบายความร้อน สาม ตอน เพราะว่า CPU มันไม่มี cooler มาให้ ชุดน้ำ สาม ตอนจะเป็นของ Corsair iCUE เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ Elite Capellix ไฟจะเป็นระบบ Capellix นะครับ ตรงนี้เซตไฟไว้สีขาว ไฟของ Corsair จะสวยนะครับ จะสวยกว่ายี่ห้ออื่นที่ผมบอกเลยนะครับ แน่นอนครับราคามันสูงกว่า แต่ว่าทั้งประสิทธิภาพทั้งไฟอย่างนี้เห็นไหมฮะ เห็นพัดลม สาม ตัวไหมฮะ หนึ่ง สอง สาม นี่เซตไฟเหมือนกันทั้งหมด หม้อน้ำวางบนนะครับ นี่มา sleeve นะครับ หม้อน้ำวางบนตรงนี้ อย่างนี้นะครับ หม้อน้ำวางบน ตรงนี้ปุ๊บ พัดลม สาม ตัว ระบายความร้อน การ์ดจอ อาร์ จี บี แรม อาร์ จี บี บล็อก อาร์ จี บี ตรงนี้ แล้วก็อย่างที่บอกโทนมันขาวตัดดำ รูปแบบเลยออกมาเป็นอย่างนี้ เมนบอร์ดสีเงินนะครับ ตรงนี้สวยงามนะครับ Antec Talk อย่างนี้ดำแดงเอ่อขาวดำนะครับ คราวนี้ถ้าบอกว่าทรงนี้มันดูแบบนู่นนี่นั่นไป มันดูแบบไม่ใช่แนวผมมีทรงแบบปกติไหมนะครับ นี่เลยครับ Corsair สี่พัน ดี สาม ตัวรวดนะครับ นี่คือ Corsair สี่พัน ดี สาม ตัวรวด ซึ่งมีให้เลือกสีขาวสีดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่พัน ดี หน้าเรียบ หน้าปกติ Corsair สี่พัน ดี Airflow Corsair สี่พัน เอ็กซ์ รุ่นท็อปสุดที่เป็น Tempered Glass แล้วก็แถมพัดลม Corsair เอส พี หนึ่งสองศูนย์ สาม ตัว นี่คือ Corsair สี่พัน ดี นะครับ นี่คือ Corsair สี่พัน ดี ตัว Airflow ข้างหน้าจะฉลุอย่างนี้นะครับ พัดลมข้างหน้า สาม ตัวจะเป็นพัดลมจากหม้อน้ำนะครับ เป็นพัดลมจากหม้อน้ำของ Silverstone พี เอฟ สามหกศูนย์ ชุดน้ำ สาม ตอนตรงนี้ สามร้อยหกสิบ มม นะครับ พัดลมเดิมจากเคสแถมมาให้ สอง ตัวหลัง หนึ่ง หน้า หนึ่ง ผมย้ายออกไปนะครับ ติดตรงนี้ หนึ่ง ข้างบนมันติดไม่ได้นะครับ หนึ่ง ตัวออกมาตรงนี้ปึ๊บเข้าไป แล้วก็ ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะ แปดหมื่น นะครับ ตัวนี้ แปดสิบ เค ตัวนี้ แปดสิบ เค จะเป็นตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ฮะ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ หก core สิบสอง thread sink เดิมมีไม่ได้ใช้ แต่ว่าใช้ชุดน้ำ สาม ตอนของ Silverstone พี เอฟ สามหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้มีตัวถ้าลงท้ายด้วย W จะเป็นตัว White แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว Black นะครับ หม้อน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม พัดลม สาม ตัว ระบายความร้อน เมนบอร์ด ASUS TUF Gaming บี ห้าห้าศูนย์ Plus ก็คือว่าเป็นชุดเอ่อเป็นชิปเซ็ต บี ห้าศูนย์ ที่ตัวมันใหญ่นะครับปึ๊บปึ๊บตรงนี้มี heat sink ระบายความร้อนที่ภาคจ่ายไฟครบ แรมนะครับ แปดสิบ เค แรม สามสิบสอง กิก บัส สามพันสองร้อย จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล ตรงนี้นะครับ สีดำ ไฟ อาร์ จี บี สิบ ดวง การ์ดจอเป็น Gigabyte GeForce rtx สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัว WindForce โอ ซี นะครับ ตัว WindForce โอ ซี คือตัว Gaming โอ ซี นั่นเอง ตรงนี้มันจะมี BIOS ให้เลือกระหว่าง โอ ซี หรือว่า Silent นะครับ ปรับได้หมดนะครับ ปรับได้ว่าจะเอาเงียบหรือจะเอาความแรงอย่างนี้ สามพัดลมระบายความร้อนฮะ backplate เกยมาเลยฮะ backplate มี พี ซี บี สุดแค่นี้แต่ว่ายืดออกมาขนาดนี้นะครับสามพัดลมระบายความร้อน คุมในโทนดำตรงที่มันเป็นสายถักสีดำนะครับ สายถักสีดำ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ แปด pin สอง ช่อง ยี่สิบสี่ pin แปด pin CPU ครบหมด Power Supply Cooler Master เอ็ม ดับเบิลยู อี เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Storage เป็น Samsung นะครับ เก้าแปดศูนย์ Pro หนึ่งเทราไบต์แล้วก็ Read Speed ที่ เจ็ดพัน เมก นี่คือ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ NVMe เอ็ม ดอท ทู ฮะ บี ห้าสิบ รองรับ Gen สี่ อยู่แล้วนะครับ ใส่ตัวนี้ก็คือวิ่งเต็มที่ เจ็ดพัน เมก นี่ ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ เก้าแปดศูนย์ Pro นะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็จะ drop ลงมาคล้ายๆกันประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ห้าหมื่น กว่าบาทเขาจะ drop คือ เคสไม่เหมือนกันนั่นแหละ Corsair สี่พัน ดี Airflow ชุดน้ำเหมือนกันคือ Silverstone พี เอฟ สามหกศูนย์ แต่ต่างกันคือเขา drop CPU ลงนะครับ จาก Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เป็น Ryzen ห้า สามพันหกร้อย ขอโทษทีครับ อันนี้กล่องเปล่านะครับ Ryzen ห้า สามพันหกร้อย หก Core สิบสอง Thread สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ Turbo นะครับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับ กับ สามพันหกร้อย สังเกตไหมฮะว่า หก core สิบสอง Thread เหมือนกัน สี่จุดหก กับ สี่จุดสอง ต่างกันแค่ สี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ ราคาต่างกันเยอะ แต่ความแรงนั้น อย่างที่ผมบอกนะครับ ราคาเอ่อความแรงนั้นต่างกันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบเท่ากับตัวรหัสเท่ากันคือ ห้าพัน ซีรีส์กับ สามพัน ซีรีส์นะครับ ตัวนี้ drop ลงมาเป็น สามพันหกร้อย แต่เมนบอร์ดถูกปรับเพิ่ม ตัวนี้เป็น ROG Strix บี ห้าห้าศูนย์ อี Gaming นะครับ ตัวนี้เป็นจาก ROG แล้วไฟ RGB ตรงนี้ ภาคจ่ายไฟไม่ต้องสืบของ ROG อยู่แล้ว เอ็ม ดอท ทู Armor อะไรอย่างนี้มาให้ครบทั้งหมดนะครับ บี ห้าสิบ อี คือเมนบอร์ด ROG ที่ใช้ชิป บี ห้าสิบ ที่ดีที่สุดของ ซีรีส์ ROG นะครับ RAM drop ลงมาเป็น สิบหก กิกครับ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Corsair Vengeance RGB Pro เอส แอล การ์ดจอ drop ลงมาฮะจาก สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เหลือ Zotac Gaming GeForce rtx สองศูนย์หกศูนย์ ตรงนี้นะครับ Storage drop ลงเหมือนกันจาก ดับเบิลยู ดี จากจาก Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro เจ็ดพัน เมก ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี ครับ Gen สี่ Read Speed เหลือ สามพันหกร้อย เมก Power Supply ดีขึ้นจาก Corsair นะครับ จากเมื่อกี้เป็น Cooler Master วันนี้เป็นเป็น Corsair RM Series RM เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ประกัน สิบ ปี นอกเหนือจากนั้นก็คล้ายๆกันหมดครับ เนาะนี่คือซีรีส์ Corsair Corsair สี่พัน ดี Airflow สีดำ คราวนี้สีดำจบแล้ว ถ้าสีขาวล่ะนะครับ ถ้าสีขาวนี่คือ Corsair สี่พัน ดี สีขาว ทั้ง สาม ตัวนี้มันเหมือนกันที่ว่ามันระบายความร้อนด้วยชุดน้ำระบบปิด สาม ตอนหมดเลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้พัดลมตรงนี้ หม้อน้ำจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับหม้อน้ำจะย้ายอยู่ข้างหน้าครับ เสือเสือ นะครับพัดลมตรงนี้เห็นไหมฮะหม้อน้ำจะย้ายมาตรงนี้ หม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มม บล็อกจะอยู่ตรงนี้ครับ ชุดน้ำจาก Cooler Master Master Liquid เอ็ม แอล สามเก้าศูนย์ แอล วี ทู เอ อาร์ จี บี จบแค่นี้ แต่ว่าอันนี้เป็นสีขาว มาเลยเติมคำว่า White Edition ให้เป็นสีขาวตรงนี้ นั้นเครื่องนี้จะออกในแนวขาวนะครับเมนบอร์ดสีเงินจาก ASRock บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม Steel Legend นะครับ บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม Steel Legend Gen สี่ ไม่ล็อก bus RAM นะครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า ฮะ สิบเอ็ดสี่ร้อย ชนกับ Ryzen ห้า สามพันหกร้อย ถ้าจะให้ชนกับ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ต้องไป ไอ ห้า สิบเอ็ดหกร้อย เค นะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ ไอ ห้า สิบเอ็ดสี่ร้อย หก Core สิบสอง Thread สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo ASRock บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม M นะครับ RAM โอ ซี พี ซี ตัว Extreme เป็น Dual Channel เป็นชุดคิดอย่างนี้ สิบหก กิกบัส สองพันหกร้อยหกสิบหก การ์ดจอเป็น Zotac Gaming GeForce rtx สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ Storage ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ขนาด สองพันสี่ร้อย เมกครับ Speed ขนาด ห้าร้อย กิก ขอโทษที เนาะ Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ Aerocool ครับ สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กลางๆ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้มัน drop กว่านี้อาจจะตัดชุดน้ำออก ใช้ sink เดิม drop เคสลงได้นะครับ ได้อย่างเช่นเครื่องนี้ เครื่องนี้คือจะเน้น performance นะครับ จะเน้น performance ล้วนๆ เนาะ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ เคสจะเป็น Lian Li Lancool ทู ตัวนี้เราไม่ค่อยเห็นบ่อยครับ เป็นเคสจากยี่ห้อตัวนี้ Lian Li แล้วก็จะมีช่องรับตรงนี้เป็น อาร์ จี บี นะครับ พัดลมของ Lian Li นั้นแถมให้มา สอง ตัวนะครับ หน้า หนึ่ง หลัง หนึ่ง ตรงนี้ Heatsink จะเป็น Stock Cooler ฮะ Stock Cooler จาก เอ เอ็ม ดี ตัว Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ หก Core สิบสอง Thread สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ Max Boost sink เดิม ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ร้อนไหม ร้อน แต่ใช้ได้ไหม ตอบเลยว่าใช้ได้ เพราะมันเป็น sink เดิม ถ้าใช้ไม่ได้ก็คงไม่แถมมานะครับ เมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ บี สี่ห้าศูนย์ เอ Pro Max ตัวใหญ่ ATX นะครับ ภาคจ่ายไฟให้มาโอเคนะครับ แรม สิบหก กิกจาก Kingston Fury Dual Channel ครับ มีสล็อตว่างอีกสองช่องรองรับการอัปเกรดในอนาคต การ์ดจอเป็น Zotac Gaming GeForce rtx สองศูนย์หกศูนย์ Power Supply Zalman Gigamax เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze แปดสิบ plus Bronze เหลือนะครับ เหลือเยอะ Storage ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าสิบ ครับ ห้าร้อย กิก ประกัน ห้า ปี แล้วก็ Hard Disk Drive อีก หนึ่ง เทเนาะสเปคอย่างนี้คือเน้น performance จริงๆครับ ไม่ได้มีชุดน้ำไม่ได้มี อาร์ จี บี นะครับ อันนี้คือภายใน System ภายในเครื่องนั้นไม่มี อาร์ จี บี เลย นอกจากตัวเคสที่มีนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ปิดท้ายกันด้วยเครื่องที่เขาเรียกว่าอะไรครับประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน ประมาณนี้ เป็นเครื่องที่ราคาเบาๆ นั่นเองนะครับ ราคาเบาๆ ผมเองก็ทำหมดนะครับ Dark Flash เคส Dark Flash สีขาว ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม ครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม สิบ หนึ่งร้อย เอฟ สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Turbo สี่ Core แปด Thread Mainboard เอ็ม เอส ไอ เอช สี่หนึ่งศูนย์ ฮะ รองรับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี RAM สิบหก กิก การ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบ กิก Power Supply Antec Atom วี ห้าสิบ ใช้แค่นี้พอ การ์ดจอไม่ได้ต่อไฟเลี้ยงนะครับ ไม่ได้ต่อไฟเลี้ยง ดังนั้นเนี่ย เพียงพอ ผล test ผมเองเคย test ไว้หลายรอบมากๆสำหรับสเปคนี้นะครับ ลองติดตามใน YouTube ช่อง iHAVECPU ได้นะครับ นี่คือ Stock Cooler ครับ Stock Cooler ฝั่ง Intel Stock Cooler ฝั่ง เอ เอ็ม ดี ชุดน้ำ สาม ตอนรวดกับ Corsair สี่พัน ดี แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยชุดน้ำ สาม ตอนจาก Corsair เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ Elite Capellix แล้วก็เคสตัว Antec Talk นะครับ ฝากเครื่องพวกนี้จาก iHAVECPU ด้วย เสร็จแล้วปุ๊บผมแพ็คส่งทันที มีหลายงานเช่น รับเองที่รามอินทราก็มี รับเองที่นครนายกก็มี เก็บเงินปลายทางก็มี ได้หมดครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ iHAVECPU ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ผมเปา iHAVECPU ลาไปก่อน สวัสดีครับ